ค่ะช่องครูลีเจโอวันนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาชมท่าวังหลังนะคะ แถวโรงพยาบาลศิริราชของกินเยอะแยะนะคะ ก็เลยมากรุงเทพก็ต้องมาจัดของกินนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ <coughs> นี่เป็นบรรยากาศเขาขายของนะคะ แล้วก็เป็นการจราจรที่รถติดมากนะคะ ก็ว่าได้นะคะท่าวังหลังนี่ก็จะมี โรงพยาบาลศิริราชเป็นศูนย์หลักนะคะ ตึกอนันต์มหิดลนะคะ เดินไปก็จะเป็น พานุกนะคะ นี่ก็จะเป็น <coughs> ดูดบุหรี่เข้าได้เรื่องเลยนะคะ ชมบรรยากาศไปนะคะ
มากินกันได้มาซื้อกันเลยนะครับส้มไต้หวันเกรดพรีเมียมนะครับวันนี้กิโล สองกิโลร้อยเดียวนะครับส้มไต้หวันเปลือกบางไม่มีนะครับวันนี้กิโลละหกสิบบาท สองกิโลร้อยเดียวนะครับส้มไต้หวันรสชาติดีหวานเยี่ยมอร่อยนะครับวันนี้กิโลละหกสิบบาท สองกิโลร้อยเดียว
เอายังไม่เสร็จเหรอ เอากระเป๋าในนี้มันมีถุง
ฮะ
กินน้ำกินมันจะได้หมด
เขากำลังทอดอยู่เอาอะไร เอาอะไร
หาถุงแดงให้
ทำไมไม่ต้องหรอกไม่ต้องถือได้
ไม่มีถุงมาให้ใส่ ไม่ได้ให้มาซื้อไอ้นี่ถุง
เอาอะไรใส่นี่เลยป่ะ
อืม อ่ะหา ทำไมหาดูที่เห็นไหม เอากระเป๋าเอามือถือขึ้นมา เอามาเขียนให้ ถุงสีแดงไม่เห็น
ไม่เห็น
เออ
ไปไปไป ไป เดี๋ยวพ่อถือได้อยู่
เออเอาเอาตามใจ จะเหมือนร้านนั้นไหม เสร็จแล้วอ่ะ กลับไปบ้านก็พอดีแหละนุ่ม เหมือนไฟผับเปิดว่า เป็นโรตีไทยใบเตยนะคะ รับรองว่าอร่อย ได้กลับมาซื้อแน่นอน แม่ค้าใจดี นั่งรถมาไกลนะหนูมาเพื่อกินโรตี อยู่ศรีสะเกษ <laughs> ต้องนุ่มถ้ามันกรอบแล้วไม่อร่อยชอบแล้วแต่คนชอบเนาะ สี่ชิ้นป่ะ สี่ ให้พี่ตุ้มด้วย
ต้องซื้อไปเผื่อเก็บไว้
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเดิน
ไปที่เดินกลับล่าง
พี่มานี่อีกพี่
สองชุด
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ ชุดห้าสิบเอาชุดเดียวพอ ชุดเดียว เรายัดตังไว้ไหนล่ะคุณตา ยัดตังไว้ไหน
ก็ใส่ช่อง ช่องนี้ไว้
ชุดเดียวก็พอค่ะ ทานมากอ้วน เอาพอดีพองาม <laughs> รักษาหุ่น
รักษาหุ่นขอบคุณครับผม
ค่ะรักษาหุ่นขอบคุณครับไปเดินต่อ ว่าจะซื้อลูกชิ้นปลาไม่ทัน เดินไปไหม เดี๋ยวแม่รออยู่นี่ไปซื้อห้าสิบบาท ให้เจ้าอาร์ตราดน้ำจิ้มเลย
ที่ไหน
ตรงมุมนั้นอ่ะงั้นเดินย้อนกลับไป ไปซื้อลูกชิ้นมา เขาชอบมาเจ้านี้ ซื้อลูกชิ้นปลา ไม่รู้แกจะรีบไปไหน เนาะ ไปดูต่อนะคะ ถุงเท่าไหร่คะแห้วยาย
อันนี้ร้อยสามสิบ
ครึ่งหนึ่งไม่มีเหรอครึ่งโล
ที่มันยังไม่ได้แข็ง
มันเยอะไป นี่เดี๋ยวซื้อส้มโอสามแพ็ค นี่ปลาทูหวาน โอ้ของกินเยอะเลยค่ะ ของกินเยอะ ของกินเยอะ มะขามเทศ
นี่ไงเธอจะกินไหม
กินไปหิวน้ำ
ไม่รู้ว่าเจ้านี้กับเจ้านี้มันเจ้าไหน ห้าสิบบาท ลูกชิ้นอ่ะ นี่ตา ตา ตอนนี้ตอนเที่ยงนะคะ คนก็จะซื้อของเยอะ ของขายเยอะมาก ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น คุณปามานี่ เดี๋ยวแม่ซื้อสลัด
เดี๋ยวเวลา
นี่ค่ะ เดี๋ยวซื้อสลัดก่อนนะคะ สลัดทูน่า
ครับผมได้ค่ะสลัดทูน่าหนึ่งนะคะ ลูกค้ารับอะไรดีครับ ทานสาหร่าย ขอบคุณครับ สั่งได้ค่ะ สั่งได้นะคะทานในร้านได้ค่ะ
มานี่มานี่ แม่จะหากระเป๋าให้วาง นี่ยำขนมจีน ไม่แม่หาแม่เอากระเป๋าใส่มาแท้ๆมันเป็นถุงที่ ที่หิ้ว มันก็อยู่ข้างหน้า อ้าวใส่ไปเลย จัดแพ็คเข้าไปเลยมาน้ำมานี่ ของใส่ก่อนทีละอย่างอันไหนที่เป็นอันเล็ก กระจอกกระแจกไป นี่แหละค่ะบรรยากาศ ท่าวังหลังของขายเยอะแยะนะคะ มีทุกอย่าง ของกินมีทุกอย่างเลยนะคะ สลัดด้วยซูชิด้วยนะคะ ก็ฝรั่งใส่ไปสิ ไม่ฝรั่งเข้าไปเออขนมปังลงไป ฝรั่งไปก็จบเออ ไป จบ ไป เอาละค่ะ ขนมปัง วังหลัง เอาละค่ะพี่น้องค่ะกันเพียงเท่านี้นะคะอ้าวคู่สวัสดีนะคะมาสองคนบ๊ายบาย